ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องพูดถึงหนัง วันนี้ผมมีหนังเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจกับเรื่อง Lost Bullet 2 หนังภาคต่อจากผลงานของ Netflix ที่เคยปล่อยเอาไว้ในภาคแรกเมื่อ 2 ปีก่อน และต้องบอกว่าการกลับมาสานต่อในภาคนี้ของ Lost Bullet เอง ก็ค่อนข้างทำได้ดีขึ้นกว่าเก่าหลายจุดเลยครับ ทั้งในด้านของเนื้อเรื่อง หรือบรรดาฉากขับรถไล่ล่าที่เป็นจุดขายในภาคก่อน ซึ่งท่านผู้ชมคนใดที่ยังไม่ได้ดูภาคแรกก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ใน Netflix เลยนะครับ เพราะตัวสตรีมมิ่งเองก็ยังไม่ได้เอาหนังออกไปแต่อย่างใด และผมนั้นอยากจะขอย้ำกับท่านผู้ชมนิดนึงนะครับ ว่าผมจะขอสปอยเนื้อหาบางส่วนในภาคแรก เพื่อเป็นการเพิ่มอรรถรสและความเข้าใจให้กับคนดูมากที่สุด เนื้อหาภาคแรกนั้นจะพูดถึงตัวละครลีโนช่างซ่อมรถที่ได้ทำงานให้กับตำรวจ เพื่อแลกกับอิสรภาพนอกคุก หลังจากที่เขานั้นเคยถูกจับคุมประพฤติโดยข้อหาปล้นและทำลายทรัพย์สิน อยู่มาวันหนึ่งครับตำรวจคนสนิทของเขาที่ชื่อว่าชาราสนั้นโดนยิงตายต่อหน้าต่อตา เนื่องจากไปรู้ความลับบางอย่างของพวกแก๊งค้ายาเสพติด ส่วนคนที่ฆ่าชาราสนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นสองตำรวจคนสนิทในทีมที่ชื่อว่าอาเรสกี้กับมาโก และไม่นานนักความซวยมันก็มาเยือนตัวลีโน่ครับ เขาถูกใส่ร้ายว่าฆ่าเพื่อนอย่างชาราสจนต้องหนีหัวซุกหัวซุน มีเพียงคนเดียวที่จะช่วยเขาได้นั่นก็คือตัวละครที่ชื่อว่าจูเลีย ตำรวจคนสนิทอีกหนึ่งคนของชาราสต้องบอกว่าตัว Lost Bullet ภาคแรกเองมันจะมีความเป็นแอคชั่นแบบ 100% เลยครับ ถึงแม้มันจะดูเป็นหนังทุนน้อย แต่พวกคิวแอคชั่นนั้นกลับทำได้ดีเกินคาดเลย ในเรื่องของพล็อตนั้นก็เล่าออกมาได้ดีตามมาตรฐานครับ ซึ่งก็ไม่ได้ดูแปลกใหม่อะไร แต่มันก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ ถ้าเรามององค์ประกอบภาพรวมทั้งหมด และพอมันเป็นภาค 2 เหมือนผู้กำกับเองทำการบ้านตรงนี้มาได้ค่อนข้างดี พัฒนาการในเรื่องคิวบูเรื่องมุมกล้องที่มันดีขึ้นอย่างชัดเจน ดูเป็นหนังใหญ่ทุนหนามากยิ่งขึ้น อีกทั้งความฉลาดของผู้กำกับเองที่ทิ้งปมปริศนาเอาไว้ในตอนท้ายของภาคแรกหลายอย่าง ทั้งเรื่องของอเลสกี้ที่ยังลอยนวลอยู่ เรื่องของปมแค้นฝังใจลีโน่ที่น้องชายถูกฆ่าตายโดยตัวละครมาโก คือเห็นได้ชัดครับว่าหนังนั้นมันจะมีสเกลใหญ่ขึ้น มีการขยับขยายมากยิ่งขึ้น จากแค่ปัญหาภายในกรมมันก็เริ่มลุกลาม เริ่มบานปลายไปเป็นปัญหาระดับประเทศของฝรั่งเศสกับสเปน อีกทั้งการนำตัวร้ายอย่างมาโกที่เหมือนไม่ได้มีบทโดดเด่นอะไรในภาคแรกนำเขามาชุบตัวใหม่ ยัดเส้นเรื่องสำคัญสำคัญเข้าไป ให้เจ้าตัวนั้นเป็นหนึ่งตัวละครสำคัญที่มีผลต่อการเดินเรื่องในภาค 2 อย่างเต็มที่ ในส่วนเรื่องราวคร่าวๆของภาค 2 นั้นจะพูดถึงตัวละครลีโน่ที่ผันตัวเองมาเป็นตำรวจออกปฏิบัติการคู่กับจูเลีย แต่เมื่อทำงานไปได้สักพักลีโน่ก็พบว่าตัวร้ายที่ชื่อมาโกที่ฆ่าน้องชายของเขาในภาคแรกนั้นกำลังถูกปกป้องจากน้ำมือของตำรวจในองค์กรที่เขาทำงานซะเอง เนื่องจากหน่วยงานตำรวจนั้นต้องการใช้ตัวมาโกเป็นพยานในการล่าตัวอเล็กสกี้มาลงโทษหลังจากที่อเล็กสกี้นั้นยังลอยนวลอยู่ พอลีโน่รู้เรื่องราวทั้งหมดเข้าเขาก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยครับ พยายามที่จะทำทุกวิถีทางที่จะเอาตัวมาโก้นั้นมาชดใช้กรรมที่ทำไว้กับน้องชายเขาให้ได้ ความรู้สึกหลังดูภาค 2 จบไปผมว่า Lost Bullet เองยังคงความเป็นแอคชั่นได้ดีเลยครับ จุดขายเด่นๆที่ภาคแรกมีนั้นก็ถูกนำมาใช้ในภาค 2 ค่อนข้างหลายจุดเลย ทั้งเรื่องคิวบูของลีโน่เองที่ยังคงจัดจ้านเหมือนเดิมยังคงสามารถซัดกับตำรวจทั้งสน.ได้อย่างสบาย ส่วนพวกฉากขับรถไล่ล่านั้นผมว่าหนังเองก็พัฒนาตรงจุดนี้ขึ้นมาได้ดีเลยครับดูเล่นใหญ่แถมรถก็สวยขึ้นอีกต่างหาก จากที่ภาคแรกจะเห็นได้ครับว่าฉากแอคชั่นประมาณนี้มันจะไปกองอยู่ช่วงท้ายเรื่องเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น ภาคนี้ผู้กำกับเองเลยมีการปรับแก้ไขเลยครับและมันเหมือนเป็นการสนอง need คนดูไปในตัวจัดเต็มคิวบูแทบจะทุก10 นาทีกันไปเลย ในส่วนพล็อตการเล่าเรื่องนั้นหนังก็ยังคงสูตรเดิมเอาไว้แหละครับ สานต่อเรื่องราวของลีโน่ที่ถูกเล่าคาเอาไว้ในภาคแรก แถมมีการใส่ประเด็นปมแค้นในใจของพระเอกเข้ามาเพื่อที่จะเล่าไปพร้อมๆกับตัวร้ายคนใหม่หน้าเก่าอย่างมาโกที่ภาคนี้เจ้ามาโกเองก็บทค่อนข้างโดดเด่นเอาเรื่องเลย และพอตัวผมเองดูไปเรื่อยๆจนจบก็พบครับว่าหนังเองคงไม่หยุดอยู่แค่ภาค 2 แน่ๆ เส้นเรื่องที่มันมีสเกลใหญ่ขึ้นความลับเบื้องลึกเบื้องหลังที่มันกลายไปเป็นปัญหาระดับประเทศจากที่ภาคแรกนั้นมีเพียงปัญหาในหน่วยงานที่ลีโน่ทำอยู่เท่านั้น อีกทั้งยังมีตัวร้ายคนใหม่ที่ใส่เข้ามาที่ดูเหมือนว่าเป็นตัวร้ายเบื้องหลังคอยชักใยบรรดาตำรวจชั่วอยู่ แถมตัวร้ายอย่างอเล็กสกี้เองก็มีการแย็บคนดูเอาไว้ช่วงท้ายเรื่องเลยครับว่าเจ้าตัวจะกลับมาเล่นใหญ่ไฟกระพริบในภาคต่อไปอย่างแน่นอน สรุป Lost Bullet ภาค 2 เรื่องนี้เป็นหนังแอคชั่นที่อัปเกรดความสนุกขึ้นมาได้ดีระดับหนึ่งเลย การทำการบ้านของผู้กำกับที่พยายามแก้ไขข้อด้อยในภาคแรก ทั้งเรื่องฉากขับรถไล่ล่าที่ทำให้มันมีความสมจริงมากยิ่งขึ้น ของเล่นใหม่ที่ถูกนำมาประกอบกับรถของลีโนมันก็ดูเป็นส่วนผสมระหว่าง Fast and Furious และก็ Death Race ได้อย่างน่าสนใจเลยครับ และผมก็เชื่อว่าซีนนี้มันเป็นซีนที่ถูกใจคนดูหลายคนอย่างแน่นอน ส่วนท่านผู้ชมคนใดที่กังวลว่าถ้าเกิดเริ่มดูภาค 2 เลย จะสามารถตามเนื้อหาทั้งหมดทันไหม จุดนี้หนังเองก็ได้มีการ flashback อดีตของภาคแรกเอาไว้ในช่วงต้นเรื่องประมาณหนึ่งครับ แต่ถึงอย่างนั้นถ้าให้ดี ผมแนะนำว่าใครพอจะสละเวลาบางส่วนได้ ผมอยากจะให้กลับไปดูภาคแรก เพื่อเป็นการเพิ่มอรรถรสในการรับชม อีกทั้งจะได้อินไปกับตัวละครสำคัญๆมากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน สุดท้ายนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป และเป็นกำลังใจให้ช่องพูดถึงหนังของพวกเราด้วยนะครับ